เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะในช่วงยามมื้อแลงค่ำๆนะครับเนาะ ในบรรยากาศในช่วงนี้ก็ยามมื้อเช้าก็สิหนาวยามมื้อเว้นก็สิร้อนเนาะนะครับผมสำหรับนะครับผมในเลขของเฮานะครับผมในคลิปนี้เฮาสิไปที่ตัวนี้ก่อนเนาะก็คือวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่สาม นะครับสองสูตรนี้นะครับเฮาลงให้เพื่อนไปเนาะนะครับก็คือสูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะ สูตรที่หนึ่งนี่ได้เลขตัวเดียวสูตรที่สองได้เลขสองตัวนะครับมันก็บ่ชนกันนะครับเนาะไม่ชนก็จับคู่กันมานะครับในนี้ก็ได้หนึ่งอันนี้ได้หากับหกกันหกหนึ่งจับคู่กันมาหกหนึ่งนะครับอันนี้ก็จับคู่กันมาสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งเนาะนะครับอันนี้ก็จับคู่กันมาห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งนะครับอันนี้ก็จับคู่กันมาสองสามสองสามมันบ่ชนเนาะไม่ชนนะครับ งวดต่อมากับบ่ชนก็จับคู่กันมาห้าหนึ่งห้าหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี้ก็จับคู่กันมาห้าศูนย์นะครับ เอาการนำเสนอเพื่อนเป็นเรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับชนกันที่เลขเจ็ดสองศูนย์นี่หนึ่งและสอง นะครับแล้ววันที่นี้นะครับเนาะเฮาสิไปที่สูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม สูตรที่สามตัวนี้นะครับเนาะอ่าเราจะหาคู่เด่นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันชนกันนะครับ ในงวดนี้ถ้ามันไม่ชนก็จับคู่กันเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันชนแล้วมันก็ได้ตัวเดียวนะครับ ถ้ามันได้ตัวเดียวนะครับเฮาก็สิมาที่สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามจะได้เจ็ดหรือไม่นะครับ สูตรที่สามนี่นะครับเนาะการประมวลผลนะครับเนาะในงวดนี้นะครับงวดที่แรกเนี่ยประมวลผลมาได้หนึ่งนะครับ ได้หนึ่ง ได้หนึ่งครับ ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง ได้หนึ่งนะครับมาที่หลักหน่วยเอามาชนสูตรที่หนึ่งเนาะได้หนึ่งมาหลักหน่วยชนสูตรหนึ่ง งวดต่อมานะครับได้ห้านะครับ ได้ห้านะครับ นะครับ ได้ห้านะครับมาชนสูตรที่สองชนห้านะครับชนห้า นะครับตัวนี้หนึ่งตัวเดียวตัวนี้สองตัวชนห้า งวดต่อมานะครับงวดต่อมานะครับสูตรที่สามนี่ได้สองนะครับ ได้สองมาชนสูตรที่หนึ่งนะครับมาชนสูตรที่หนึ่งก็คือสองชนสูตรที่หนึ่งนะครับสองตัวนี้ชนนะครับ แล้วบานงวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมา ได้ห้านะครับ ได้ห้า ได้ห้าตัวนี้มาชนสูตรที่สองนะครับมาชนสูตรที่สอง นะครับตัวนี้ได้ตัวเดียวก็เป็นหนึ่งตัวนี้ได้ตัวเดียวชนห้าตัวนี้นะครับ นะครับเนาะ นะครับ แล้ววันที่นี่นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี้นะครับในงวดล่าสุดนี้ ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ครับ ได้ศูนย์มาชนสูตรนี้มาชนสูตรที่สองนะครับศูนย์ตัวนี้ชนสูตรที่สองนะครับ สำหรับใน เลข ตัวเดียวในสูตรที่สาม สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้นะครับ อ่าในงวดนี้เดี๋ยวเราสิไปเลยนะครับเนาะสิได้เป็นตัวใดนะครับไปที่สูตรที่สามนะครับวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่สามนะครับ ไปที่สูตรที่สามนะครับเนาะอ่าวิ่งล่างตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่สามนะครับเนาะการประมวลผลของเขานะครับเนาะเฮามาตำแหน่งบนที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็ใช้เลขเพียงสองหลักอ่าใช้หลักแสนหลักหน่วยล่างนะครับบวกสี่ของที่ แบบนี้นะครับเนาะ หลักแสนคือเลขหกหน่วยล่างคือเลขหนึ่งหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งได้หนึ่ง ได้หนึ่งเนาะ นะครับได้หนึ่งเลขออกไปที่สองหนึ่ง สองหนึ่งนะครับเนาะประมาณเลขหนึ่งเนาะอันนี้หนึ่ง นะครับ ในสูตรที่สามนะครับได้เลขหนึ่งนะครับ หมดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลขศูนย์หลักหน่วยล่างคือเลขหนึ่งศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ได้ห้านะครับ แล้วเลขออกไปที่หาหนึ่งนะครับเลขห้าตัวนี้มาที่หลักสิบ ครับ หมดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลขเจ็ดหลักหน่วยล่างคือเลขหนึ่งเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกสี่คงที่ได้สอง นะครับ ได้สองนะครับเนาะมาหลักสิบนะครับออกสองสามเนาะเลขสองตัวนี้มาหลักสิบนะครับ ครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมานะครับหลักแสนคือเลขแปด หลักหน่วยล่างเลขสามแปดบวกสามได้หนึ่งหนึ่งบวกสี่คงที่ได้ห้า ได้ห้านะครับ แล้วออกไปที่หาหนึ่งเลขหามาหลักสิบอีก นะครับ ห้ามาหลักสิบอีกนะครับ งวดต่อมานะครับ เลขห้าหลักหลักแสนคือเลขห้า หลักหน่วยล่างคือเลขหนึ่งห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสี่คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวนี้มาหลักหน่วย ออกหาศูนย์มาหลักหน่วย นะครับ เอานะครับเนาะสำหรับในงวดนี้จะได้ออกมาเป็นตัวใด วันนี้เนาะนะครับ งวดนี้นะครับ หลักแสนคือเลขแปด แปดบวกศูนย์ก็จะได้แปด แปดบวกสี่คงที่ก็จะได้สอง อ่ะได้สอง ถ้าได้สองนะครับเนาะก็จะไม่มีเจ็ดนะครับนะสูตรที่สามได้สองนะครับ สูตรที่สามได้สอง นะครับในสูตรที่สามเนาะนะครับ ได้สองนะครับ สูตรที่สามได้สอง นะได้สองนะครับ ถ้าได้สองนะครับ ก็ไม่ชนนะครับ <coughs> เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นแนวนี้เนาะแต่ก่อนนะ <laughs> แต่ก่อนเนี่ยสูตรนี้ สูตรที่สามเนี่ยจะมาชนสูตรที่หนึ่งและสองจะชนตัวใดตัวหนึ่งเนาะ หนึ่งเนี่ยก็มาชนสูตรที่หนึ่ง งวดต่อมาห้ามาชนสูตรที่สอง ต่อมาห้าหนึ่ง งวดต่อมาเลขสองนะครับก็ไปชนสูตรที่หนึ่ง นะครับชนสูตรที่หนึ่งก็จะได้สองนะครับ สองก็มาเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับได้เลขห้า ก็มาชนสูตรที่สอง ครับ นะครับเนาะแล้วก็ห้ามาห้าหนึ่ง งวดล่าสุดนี่ได้ศูนย์ ก็มาชนสูตรที่สองศูนย์ ก็มาห้าศูนย์ห้าศูนย์งวดนี้ได้สอง ไม่ชนแต่สองอันนี้ชนกันนะครับ อ่ะสองตัวนี้ชนกันเจ็ด ตัวนี้ไม่ชนได้สอง นะครับ ได้สองนะครับสำหรับใน จุดนี้เนาะได้สองนะครับ ถ้าได้สอง บานที่เนี่ยนะครับ เข้าจับคู่กัน เราจับคู่กันสองเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ถ้าสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับเนาะนะครับ ในหลักสิบ ในหลักสิบล่างสามตัว มันจะมีเลขเจ็ด หรือมันจะมีเลขสอง นะครับ จะมีเจ็ดหรือมีสองเนาะนะครับระวังสองตัวนี้นะครับเนาะถ้าตัวใดนะครับมันไปชนหลักสิบ ไม่ว่าเลขสองหรือเลขเจ็ดนะครับเราก็จะจับเป็นหลักสิบ จับตัวนั้นเป็นหลักสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะคอยไปเบิ่ง หลักสิบล่าง สูตรสามตัว จะมีเลขตัวไหนอยู่ในหลักสิบนะครับเจ็ดหรือสองนะครับ นะครับเนาะนะครับ ถ้าเลขสองหรือเลขเจ็ด ตัวใดตัวหนึ่งชนหลักสิบ นะครับ แล้วนะครับ สมมติว่าชนเจ็ดในหลักสิบ เข้ากับสิไปเบิ่งหลักหน่วย ว่าหลักหน่วยมีสองหรือไม่ ครับ ถ้าเลขสองชนหลักสิบสูตรสามตัว เราก็จะไปดูว่าหลักหน่วยมีเลขเจ็ดหรือไม่ นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับ หลังจากที่เฮาได้คู่เด่นไปแล้ว นะครับเราก็จะไปดูที่มาครบสองตัวล่าง จะมีคู่สองเจ็ดเจ็ดสองอยู่หรือไม่นะครับ ไปตามลำดับนะครับตามลำดับเนาะนะครับเพื่อนเนาะ นะครับเอาในคลิปต่อไปนะครับเข้าสิไปที่ หลักสิบล่างสามตัวนะครับในคลิปต่อไปเนาะนะครับ หลังจากหลักสิบล่างสูตรสามตัวแล้วนะครับได้หลักสิบมาเรียบร้อยเราก็จะไปดูที่หลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับหลังจากที่เราได้หลักหน่วยมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปที่มาครบสองตัวบนนะครับ พอเราได้มาครบสองตัวบนเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปที่แต้มนะครับจะมีแต้มเก้าหรือไม่ในมาในแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ เอาตามสเต็ปตามนี้เนาะนะครับอันนี้ก็คือเลขล่างเนาะนะครับ หลังจากเข้าได้เลขล่างออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้ตัวเด่นออกมาแล้วเนาะก็ใส่ถุงไว้ก่อนนะครับเนาะ ต่อไปเขาก็สิเป็นลุยเลขบนนะครับนะร้อยสิบหน่วยนะครับเอามาสามหลักเลยนะครับ แต่ว่านะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับยังไม่ได้คำคำนี่เนาะเอาเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับก็คือ วิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่สามนะครับเกิดเนาะสูตรที่สามนะครับ ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ในเลขสูตรนี้นะครับเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติการเดินที่ดีนะครับเนาะติดแต่สถิติเดินดีนะครับ ก็มันก็จะมีสูตรยืนยันแบบนี้นะครับเนาะถ้ามีตัวเดียวโดดๆมันก็ยังบ่เท่าไหร่แต่ว่าถ้ามีตัวมาชนมาอย่างนะแบบนี้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะว่าเออ ก็ค่อนข้างจะมั่นใจขึ้นมานะครับเนาะหามั่นใจขึ้นมานิดนึงนะครับ ว่าเออน่าจะมานะครับเนาะอันนี้ก็มาชนตัวนี้โอ้น่าจะมานะครับตัวนี้ก็มาชนตัวนี้โอ้น่าจะมานะครับตัวนี้ก็มาชนตัวนี้ก็น่าจะมานะครับตัวนี้ก็มาชนตัวนี้ก็น่าจะมานะครับตัวนี้ ไม่ชนตัวนี้เออสองตัวนี้ก็น่าจะมานะครับอืมอ่าแบบนี้เนาะนะครับ นะครับนี่แบบนี้ นี่ก็จะได้สองเจ็ดเจ็ดสอง นะครับก็คงจะเป็นเจ็ดเจ็ดสองไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเลขล่างมันมีสองตัวเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเจ็ดสองสองเจ็ด นะครับเจ็ดเจ็ดสองก็คงจะไม่ได้นะครับ นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเบิ้ลนะตัวเบิ้ลกันไว้เนาะเจ็ดเจ็ดสองสองนะเบิ้ลไว้น้ำไหนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมแบบเสียวเรื่องสมีในคลิปต่อใจจัง ในคลิปต่อไปจังหวะกันต่อสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสมีล้านเพื่อนไปสวัสดีครับ